อีมานที่สมบูรณ์ เอาง่ายๆเลยนะครับพี่น้อง นินทาคน โทษของการนินทาเนี่ยนะ ผมบอกว่า คนคนหนึ่งไม่ละหมาด ยังเตาบัตง่ายกว่าคนนินทาอีก ทำไมอะครับ ไม่ละหมาดนะเราผิดกับอัลลอฮ์แค่นั้นเอง วันหนึ่งเราเตาบัตเราอิสติฆฟาร์ เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราขอโทษอัลลอฮ์เราเดินเข้ามัสยิดจบคดีระหว่างเรากับอัลลอฮ์ แต่นินทาเป็นฮักกุนอาดัม เตาบัตเงียบๆอิสติฆฟาร์กลับมาละหมาดเป็นคนดีก็จริงแต่ไม่หลุดบาปนินทา